One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดจะมารีวิว ตอนนี้เราอยู่ที่กวงไผ่นะคะกม 13 โชว์รูมที่พัดประจำอยู่ เดี๋ยวเราจะนำรถคันที่รีวิวนี้ไปส่งกันที่จังหวัดปทุมธานีจ้า ก่อนที่จะไปส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าเป็นรุ่นอะไรและแต่งหล่อขนาดไหน คันนี้แต่งจัดเต็มตามใจลูกค้า และมี signature ด้วยนะคะ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น 4 ประตูในรุ่นไททัน GT นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 985,000 นะคะ ตัวนี้มีด้วยกัน 3 สี จะมีสีดำที่อยู่ข้างพัดนะคะ แล้วก็สีส้มและก็สีขาวนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นรถที่แต่งมาจาก โรงงานแล้วนะคะ แต่งมาจากมิตซูมอเตอร์บ้างแล้วหล่อๆแล้ว แต่ว่าเรามาแต่งจัดเต็มเพิ่มนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ เมื่อรถเป็นสีดำเราจะติดตั้งตัวโลโก้ที่เป็นไททันนะคะ เป็นสีโครเมียมเข้าไปเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ หล่อมากขึ้น ในส่วนกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เจ้า Athlete เขาทำมาจากโรงงานแล้วนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือนะคะ Mitsubishi นะคะ ด้านล่างนะคะของเจ้า Athlete ปกติจะเป็นใต้ชายกันชนสีดำแต่ลูกค้าต้องการจะใส่เป็นสเกิร์ตทรง RBS แบบดำเงา เราก็ติดตั้งเข้าไปโดยการถอดใต้ชายกันชนออกนะคะ แล้วก็ติดตั้งสเกิร์ตใหม่เข้าไป ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตทรง RBS ดำเงานะคะ มีหูลากสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวไฟ LED นะคะ มาดูในส่วนของครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้า request อยากได้ครอบไฟหน้าแบบดำเงาเราก็ติดตั้งเข้าไปจะมีตัวหนังสือตัวนูนขึ้นมานะคะ สีแดงนะคะ เขียนว่าไททันนะคะ ในส่วนของครอบคิ้วตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เราเพิ่มเข้าไปด้วยครอบไฟตัดหมอกแบบดำเงานะคะ มาดูในส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request อยากได้ซุ้มล้อแบบดำเงานะคะ แบบมีหมุดเราก็จัดเข้าไป ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เดิมๆตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสปอร์ตขอบ 18 จากโรงงานลูกค้าก็เปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กลายดอกไม้ลายยอดฮิตเลย เพิ่มความหล่อด้วยยาง Monster AT2 นะคะ ตัวนี้ขอบยางจะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายแบบไหนเรามีให้เลือกครบจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มาที่ด้านข้างนะคะ เจ้ากระจกตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีดำเงามาจากโรงงานแล้วรวมถึงเจ้าชายบันไดตัวนี้นะคะ ก็ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ เราก็เพิ่มความหล่อเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะใส่เป็นข้อมือเปิดแบบดำเงานะคะ เป็นเซ็ตดำเงาทั้งคันนะคะ ตัวนี้มีตัวหนังสือไททันสีแดงเช่นเดียวกัน แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยกันสาดตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นกันสาดทรงสปอร์ตทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ ตัวนี้จะแข็งแรงทีเดียว แล้วก็ใส่เป็นราวหลังคาด้านบนเข้าไปนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะของเจ้า GT นะคะ Athlete ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะว่ามีออปชั่นอะไรบ้างคร่าวๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะส้มดำ two-tone นะคะ เบาะหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องมองรอบคัน 360 องศานะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาแล้วนะคะ ออปชั่นของเขา ในส่วนของกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจ KLS เป็นปุ่มกด Push Start นะคะ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบ multifunction มี Cruise Control นะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แอร์จะเป็น Air Auto นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีด เดี๋ยวเราจะติดตั้งกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถเข้าไปนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นล้นเหลือจริงๆเลยนะคะ ในราคาแค่ 900,000 นิดๆเองนะคะ แล้วก็มาที่สติกเกอร์ของเจ้า Athlete นะคะ ตัวนี้เขาติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสติกเกอร์ไททัน Athlete นะคะ ด้านหลังตัวนี้เราจะติดตั้ง roll bar สปอร์ตมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว และ signature ของคันนี้นะคะ ก็คือการใส่ SOMOT เข้าไปนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าฝาปิดท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ SOMOT แท้นะคะลูกค้า request ติดตั้งเพิ่มนะคะ เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะคะ มาดูในส่วนด้านหลังนะคะ เราติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายแบบดำเงาเพื่อให้เข้าเซตกับครอบไฟหน้านะคะกันชนท้ายของเจ้า Athlete ตัวนี้ก็ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงมือเปิดฝาท้ายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใส่เป็นครอบฝาถังน้ำมันเป็นเซตดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้โคตรหล่อนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแนวการแต่งแบบนี้ก็เดี๋ยวพัดจะพาไปดูแล้วกันนะคะ ว่าแนวการแต่งแบบนี้หล่อขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะบอกเราว่าถ้าลูกค้าที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะต้องชอบใจแบบคันนี้แน่ๆเลยนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเขตกรุงเทพปริมณฑลสนใจจะเข้ามาจองรถกับพัดนะคะหรือว่ามาซื้อรถกับพัดและชอบการแต่งแบบนี้นะคะลูกค้านะคะสามารถแอดไลน์พัดมาได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรหาพัด เข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะที่โชว์รูมของพัดอยู่ติดถนนบางนาตราดกม.13 นะคะลูกค้าโทรหาพัดได้เลยนะคะที่เบอร์ 0831103784 นะคะหรือว่าแอดไลน์ด้านล่างเดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ส่วนตัวไว้ด้านล่างนะคะรวมทั้งพัดจะเป็นคนตอบคำถามให้ลูกค้าทุกท่านนะคะรอกันนิดนึงนะคะตอนนี้บอกเลยว่าขายดิบขายดีมากๆแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเช่นเดียวกันลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดกรุงเทพนะคะปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดทั่วทิศทั่วแดนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆของประเทศไทยเรายังมีโปรส่งฟรีทั่วประเทศนะคะรวมถึงไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านนะคะพร้อมรับแคมเปญดีๆนะคะแต่งจัดหนักจัดเต็มส่วนลดเน้นๆดอกเบี้ยถูกๆต่ำสุด 0% กันทีเดียวเลยนะคะลูกค้าสามารถ request มาได้เลยบอกได้เลยว่าออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะก็ปรึกษาพัดได้นะคะหรือว่าลูกค้าจะเข้าไปชมเพจของพัดนะคะพัดจะลงคลิปรีวิวนะคะทางช่อง YouTube แล้วก็เพจของพัดนะคะชื่อเพจว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งตัวนั้นจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบการโอนจองของลูกค้านะคะที่หลั่งไหลโอนจองช่องมิตซูจริงใจมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยนะคะและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆรบกวนกดกระดิ่งด้านล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบที่คลองหนึ่งนะคะจังหวัดปทุมธานีส่วนคลิปหน้านะคะเราจะไปเจอกันที่ไหนจะเป็นส่งมอบโชว์รูมหรือว่าต่างจังหวัดเดี๋ยวเรารอชมให้ดีนะคะมีคลิปให้ชมหลายๆคลิปมากเลยนะคะขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็การอุดหนุนจาก FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า